โสมเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการรักษาโรคต่างๆ มากมาย จึงได้รับการพิจารณาให้เป็นสมุนไพรรักษาโรคที่ได้รับความนิยมมากที่สุดชนิดหนึ่งของโลก ด้วยคุณสมบัติหลายประการ รวมถึงการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้อวัยวะต่างๆทำงานได้ตามปกติ ภายใต้สภาวะที่อ่อนเพลีย โดยจะส่งผ่านไปทั่วร่างกายตามกระแสเลือด จึงทำให้เกิดการกระตุ้นและให้พลังงานจากภายในร่างกาย สอบถามข้อมูลสุขภาพเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์สุขภาพอารมณ์ดี call center โทร 087-109-0448 และ 087-109-0454